เพิ่งกลับจากการเยี่ยมคุณแม่ที่โรงพยาบาลมาค่ะทุกคน ได้เวลาอาหารเย็นพอดี อากาศร้อนๆแบบนี้วันนี้ขอเลือกเป็น ตัวไฟเบอร์ค่ะ ผสมโซดาค่ะ ผสม โซดาเลมอนโซดาค่ะทุกคนนี่ ตัวนี้นะมีขายตาม ร้านสะดวกซื้อค่ะ วันนี้อยากดื่มอากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะ ขอเลือกเป็นอย่างนี้นะทุกคนเนี่ย แล้วก็ผลไม้หนึ่งอย่างก็คือแอปเปิลค่ะ ที่ครูโรสชอบมากค่ะ เนี่ย มื้อเย็นของครูโรสนี่แหละค่ะ พอแล้วค่ะ นะ เราก็ชงตัวไฟเบอร์นี้นะคะ ใส่น้ำน้อยๆแล้วก็มีน้ำแข็งเนี่ย ทำอย่างเงี้ยค่ะ สูตรนี้ค่ะ เอาไปได้นะ นี่มีขายค่ะ โซดาเลมอนกระป๋องค่ะ มีขายตามร้านสะดวกซื้อนะ กระป๋องหนึ่งก็10 กว่าบาทเองทุกคนเนี่ย เราก็มา adapt เอาค่ะ บอกได้เลยว่าสารสกัด 17 ชนิดที่อยู่ในไฟเบอร์นะทุกคน แล้วอากาศร้อนๆแบบนี้ที่อยู่กับน้ำผึ้งสดน้ำผึ้งมะนาวอ่ะมันเราอาจจะใส่น้ำผึ้งลงไปก็ได้นะ แต่วันนี้ครูรสขอเป็นโซดาเลมอนเนี่ย แล้วเราได้แล้ว1แก้วแล้วเราก็กินกับผลไม้เนี่ย แค่นี้ค่ะ เป็นมื้อเย็นสำหรับใครที่อยากทำให้น้ำหนักของตัวเองหายไป ใครที่พุงหนาขาเบียด ลองสูตรนี้ดูนะคะ สารสกัด 17 ชนิดที่อยู่ในไฟเบอร์เป็นน้ำผักผลไม้ ท้องผูกใช่ไหม ไม่เคยดีท็อกซ์ลำไส้ใช่ไหม ไม่ชอบกินผักใช่ไหม อาการแพ้ต่างๆในนี้มีครบค่ะ เบต้ากลูแคน 1316 มีตระกูลเบอร์รี่ 5 สายพันธุ์ครบทุกอย่างแล้ว น้ำผักผลไม้ เอาไปดูแลตัวเองนะคะ ในช่วงของสภาวะค่า PM สูงขนาดนี้ ให้ตัวไฟเบอร์น้ำผักผลไม้ค่ะ ที่มีเบต้ากลูแคน 1316 ไปช่วยเสริมภูมิคุ้มกันกันนะทุกคน พูดแล้วก็อยากดื่ม ชนแก้วค่ะ หอมกลิ่นกีวีด้วยนะคะทุกคน ครบค่ะ 17 ชนิด เอาไปดูแลตัวเองกับครอบครัวเนาะเนี่ย แล้วก็กินคู่กับแอปเปิลที่ครูรสชอบมากค่ะ มาค่ะทุกคน อย่าลืมนะ ถ้าสนใจก็ ลองไปทำดูหรือชงกับน้ำธรรมดาน้ำเย็น แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ นับไป 6-8 ชั่วโมงระบบจะเริ่มทำการดีท็อกซ์ล้างลำไส้ค่ะ ใครที่มีอาการต่างๆ ท้องผูกไม่ผูกหรืออยากดีท็อกซ์ล้างลำไส้สะอาดจัดการเลยค่ะ เอาออกกินแล้วก็เอาออก3มื้อแล้วค่ะนะคะ เอาค่ะ ชนแก้วกับครูรสค่ะ เชื่อครูรสนะ ถ้าใครอยากสวย ใครอยากได้ผิว จิ้มตะกร้าค่ะ มีให้เลือกนะ ในตะกร้าครูรสก็มีอยู่ทักครูรสส่วนตัวได้นะ นี่เลยค่ะทุกคน ขอบอก แล้วก็ทานกับแอปเปิลเขียว